สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้าน JSPRO นะฮะผมอยู่ในรถ TOYOTA INNOVA ปี สองพันห้า นะครับ ลูกค้านะฮะเข้ามาอัปเกรดจอ Android ครับ ตรงรุ่นแบบนี้เลยนะฮะขนาด เก้า นิ้วนะครับ ตัวจอนะครับ อยากได้แอปอะไรเลือกดาวน์โหลดได้เลยครับ จาก Google Play Store นะครับ ตัวนี้เป็น แปด core นะฮะ แรม สี่ ROM หกสิบสี่ ครับ ภาพคมชัดระดับ QLED นะฮะ เป็น Full HD นี่เราเปิดให้ดูกันแบบสดร้อนๆนะฮะ แล้วก็การ touch screen นะครับของเรานะครับลื่นไหลและไวมากนะครับ ตัวนี้ นี่เดี๋ยวผมกดให้ดู ตอนนี้เราแชร์ hotspot จากมือถือเข้าไปอยู่นะฮะสามารถใส่ซิมได้นะครับ ต่อ Wi-Fi บ้านก็ได้ hotspot จากมือถือก็ได้ และลูกค้านะฮะยังเลือกอัปเกรดนะครับ กล้องถอยหลังครับ เป็นแบบ เอ เอช ดี ครับ ภาพคมชัดแบบ เอ เอช ดี Link Control พวงมาลัยนะฮะ เพิ่มเสียง ลดเสียง เปลี่ยน track สามารถใช้งานได้นะฮะ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใครนะฮะที่จะใช้ Google Map นะครับ ก็สามารถสั่งงานได้ด้วยเสียงนะครับ เช่น Seacon Square อ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็กดไป Seacon Square แล้วก็สามารถแยกเล่น สอง หน้าจอได้นะครับ ก็คือ Google Map หนึ่ง จอ แล้วก็เล่นเป็น YouTube ได้อีก หนึ่ง จอแบบนี้ ตัวนี้นะฮะผมชอบมากนะครับ ภาพแบบ QLED นะฮะ แรม สี่ ROM หกสิบสี่ แปด core ก็หากใครนะฮะที่สนใจติดตั้งนะครับ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ที่ร้าน JSPRO ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ